ในหมู่บ้านทุ่งตะวัน ตั้งอยู่ในหุบเขาอันห่างไกลของจังหวัดน่าน มีโรงนาเก่าหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โรงนานี้ตั้งอยู่นอกหมู่บ้าน ใกล้ทุ่งข้าวที่ทอดยาวไปจนถึงเชิงเขา ครั้งหนึ่ง มันเคยเป็นของลุงคำ ชายชราผู้ขึ้นชื่อเรื่องความขยันและใจดี เขาใช้โรงนานี้เก็บข้าวเปลือกและเครื่องมือทำนา แต่เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ลุงคำหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนที่มีพายุฝนกระหน่ำ ชาวบ้านพบเพียงรอยเท้าเปื้อนโคลนที่นำไปสู่โรงนา แต่ภายในกลับว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของลุงคำหรือสิ่งใดเลย ตั้งแต่นั้นมา โรงนาก็ถูกทิ้งร้าง และกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามของหมู่บ้าน ชาวบ้านเล่าว่า ในคืนที่เงียบสงัดหรือมีลมพัดแรง จะได้ยินเสียงเคาะไม้ดังจากในโรงนา เหมือนมีคนกำลังตอกตะปูหรือซ่อมแซมอะไรบางอย่าง บางครั้งก็มีเสียงครางเบาๆ คล้ายคนเจ็บปวด และในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ มีคนเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูโรงนา มองออกมาด้วยดวง